สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ต้องไปตรงไหนครับลุง หนุ่มเดินไปถามรปภว่าขึ้นรางวัลที่หนึ่งตรงไหน แต่งานนี้ตอนจบพีคมาก หนุ่มทำทีเดินเข้าไปถามลุงรปภว่าขึ้นรางวัลที่หนึ่งตรงไหน แต่งานนี้ตอนจบพีคมาก ทำเอาลุงรปภเหวอเลยทีเดียว ผู้ใช้ TikTok คุณแอสไซมีเกียรติได้โพสต์คลิปหนุ่มรายหนึ่งทำทีถามทางไปขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยภายในคลิปมีข้อความระบุว่าขึ้นรางวัลที่หนึ่งไปทางไหนครับลุง แฮชแท็กถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แฮชแท็กลอตเตอรี่ แฮชแท็กดวงดี แฮชแท็กเปิดการมองเห็นจากในคลิปเราจะเห็นว่าหนุ่มเดินไปถามรปภที่กองสลากแล้วถามว่าขึ้นรางวัลที่หนึ่งไปทางไหนครับลุง แต่กลับมาพลิกตอนท้ายหนุ่มคนนี้พูดว่าผมไม่ได้ถูกหรอกครับผมซ้อมไว้งานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแซวว่าลุงบอกว่าลุงก็ซ้อมเหมือนกันเพราะยืนแรงอยู่ทุกวันจากนั้นชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่าลุงบอกว่าเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนถูกจริงคงมีคนแห่ไปด้วยเต็มครับแค่เลขท้ายยังไม่เคยถูกเลยชีวิตมันต้องมีความหวังครับอีอีขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ